บางท่านก็สละบ้านสละเรือนมาทิ้งทุกอย่างมา ก็พยายามทำให้มันเต็มที่แล้วกันเต็มที่นี่ไม่ใช่ว่า จะเอาอรหันต์วันนี้ไม่ใช่นะเต็มที่ก็คือตั้งใจเพียรดูกายใจตัวเองรู้จักตัวเองว่ามันไม่ใช่มีอะไรเป็นของเราที่พูดไปเมื่อกี้มันไม่มีอะไรเป็นเราหรอกอย่าไปเชื่อมันความคิดมันหลอกเรา แล้วก็อยู่กับความรู้สึกตัว อยู่กับความรู้สึกตัวที่ไม่มีเราไปบ่อยๆแล้วเดี๋ยวก็เห็นเอง นั่งคิดไม่เจอนั่งหาไม่มี อยู่กับความรู้สึกตัวที่ไม่มีเราบ่อยๆบ่อยๆสังเกตไหมว่าเวลาเรารู้สึกแล้วมันไม่มีความคิดเกิดขึ้นนั่นแหละ ท่านเรียกว่า pure consciousness ความรู้สึกตัวที่ไม่เจือปนด้วยกิเลสตัณหาไม่เจือปนด้วยความเป็นเรา มีอยู่แล้วทุกเวลา ทุกครั้งที่เรารู้สึกเราจะไม่คิดทุกครั้งที่คิด มันจะทุกข์และสุขเสมอ ความรู้สึกไม่นำสุขและทุกข์มาให้ แต่ความคิดจะนำสุขและทุกข์มาให้เสมอ พอเข้าใจไหม ง่ายที่สุดแล้วนะ